ที่ทุกคน ปรารถนาให้เป็นจริงนะคะ ความปรารถนาที่อยู่ในตัวเราทุกคนนะคะ ให้เป็นพลังงานสนามควอนตัม เปลี่ยนแปลงความจริงของเราอะค่ะ เราจะต้องเปลี่ยนพลังงานของเรา ให้ตรงกับ สถานะตัวเราและศักยภาพภายใน และ ในสาขาอาชีพของเรานะคะ ไม่ว่าเราจะเอ่อ ทำอาชีพอะไรก็ได้ค่ะ เราทุกคนมีศักยภาพ ให้พลังงานนั้นมีศักยภาพสำหรับสุขภาพ ความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์ และ ความสงบ สันติสุขและเสรีภาพ ซึ่งมันจะตรงกับสงคราม ซึ่งมันจะตรงกับ ช่วงระหว่างนี้เลยค่ะ เพราะเราอ่ะ ต้องการสันติสุขและเสรีภาพนะคะ ให้พวกคุณทั้งหมด เริ่มต้นในวันใหม่ด้วยความกตัญญูรู้คุณ ขอบคุณตัวเราเองค่ะ แล้วมองชีวิตที่มี คุณภาพที่สุดของ ของตัวคุณเองอะค่ะ ตอนนี้ก็ให้ทุกคนเอ่อ ทำตัว สบายๆเลยนะคะ นั่งหลังตรง สบายๆที่สุดเลยค่ะ ในเบาะนั่งในเก้าอี้นั่งของ ทุกๆคนนะคะ และนั่งในท่าสมาธิที่สบายที่สุดเลยนะคะ จะนั่งขัดสมาธิก็ได้ จะนั่ง เอ่อหลังตรงๆ ปล่อยเท้าไว้สบายๆก็ได้ค่ะ วางมือไว้ตรงหน้าตักทั้งสองข้าง และแผ่ออก ผ่อนคลาย สบายๆนะคะ ปุ๊กกี้จะเริ่มแล้วนะคะ หลับตาลงเบาๆ ช้าๆ ผ่อนคลาย ให้โอกาสนี้เชื่อมต่อกับสนามพลังงาน ที่ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าให้เต็มปอด เอาออกซิเจน และอากาศเข้าปอดให้เยอะที่สุดนะคะ และให้มีความรู้สึก ผ่อนคลาย ผ่อนลมหายใจเบาๆสบาย ให้รู้สึกว่า พลังงานในตัวของเรา ปลอดภัย และได้รับการปกป้อง สนับสนุนของจักรวาล ตอนนี้ให้พวกคุณสามารถปล่อยมือ ค้างไว้ สักสองถึงสามวินาที และหายใจเข้าออกช้าๆ ผ่อนคลาย เบา สบาย ไม่ให้รู้สึกคิดอะไร ปล่อยตัวโล่งเบาสบาย ให้รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกช้าๆ ปล่อยให้ตัวเองเข้าสู่สถานะ ที่ทำสมาธิที่ลึก ยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้น เชื่อมต่อกับความถี่ และการสั่นสะเทือนที่ไหลเวียนภายในร่างกายของคุณทั้งหมด ให้ทุกคนหายใจเข้าลึกๆ อีกครั้ง ผ่อนคลาย บีบกล้ามเนื้อทั่วร่างกายของพวกคุณ รู้สึกถึงพลังงานแรงสั่นสะเทือนที่คุณกำลัง รับรู้อยู่ในขณะนี้ ให้ตระหนักถึงพลังงานของคุณ ในการเลือกความถี่ทั้งหมดของคุณ โดยให้พลังงานนั้นเป็นความถี่ใหม่ที่คุณปรารถนาในใจของคุณ และให้เคลื่อนความถี่นั้นเป็นแรงสั่นสะเทือนถึงความเห็นอกเห็นใจ ความรัก ความเมตตา ความสงบสุข และเสรีภาพ ปล่อยตัวเองให้รู้สึกถึงพลังเหล่านี้ในตัวของคุณ ในภายในของคุณ แล้วให้คุณโอบกอดเวลาเหล่านี้ไว้ สัก สองสามวินาทีค่ะ เป็นพลังงานจักรวาล สามวินาที โฮเสร็จแล้วปล่อยออกช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนคลายเบาสบาย รู้สึกถึงช่วงเวลาหายใจ ให้ลมหายใจและพลังงานต้อนรับพลังงานใหม่ทั้งหมด อย่างสวยงามทั้งภายในและรอบตัวของคุณทั้งหมด และให้คุณค้างไว้สักครู่ รับรู้สึกถึงความรู้สึกนี้ไว้ โฮไว้สักครู่นะคะ เสร็จแล้ว ให้หายใจผ่อนคลายช้าๆ เบาสบาย ให้รู้สึกศูนย์กลางของคุณ เชื่อมต่อเข้ากับโลก จักรวาล และสนามแม่เหล็ก สนามรัศมีที่จะสร้างทางเดินพลังงานใหม่ของคุณ เพื่อเคลื่อนย้ายพลังงานจักรวาลทั้งหมดเข้าสู่ในลำคอ ให้คุณโฮไว้ และหายใจลึกๆ อีกครั้ง ผ่านรูจมูก ขณะที่คุณบีบกล้ามเนื้อค้างไว้สักครู่นะคะ หนึ่ง สอง สาม หายใจออกช้าๆ ให้รู้สึกว่า ร่างกายของคุณ นั้นมีคลื่นเสียงดนตรี คลื่นเสียงของดนตรี และให้ลอยตัวขึ้นด้านบนช้าๆ ปลดปล่อยตัวเอง จากพลังงานของลมหายใจ ที่ผ่านมาด้วยพลังงานที่เข้มข้น ตอนนี้ เราจะนำสนามพลังงานที่เข้มข้นที่สุด เข้ามาอยู่ในตัวของเราแล้วนะคะ เกินกว่าอารมณ์ของคุณ ความรู้สึกนั้นรู้สึก มีความสุข ตอนนี้ ให้คุณอยู่ในความเข้มข้นอย่างสมบูรณ์ของจิตใจและร่างกายค่ะ ร่างกายของคุณหยุดความควบคุมจิตใจของคุณแล้ว มาเลย แล้วตอนนี้ และเดี๋ยวนี้ให้คุณติดต่อกล้ามเนื้อส่วนกลางช่องท้อง ส่วนบน ส่วนล่าง ของต่อมเพริเนียม หายใจเข้าลึกๆ ผ่านทางรูจมูกของคุณ ดึงพลังงานจากศูนย์กลางพลังงานส่วนล่างสุด ไปยังส่วนบนสุดของศีรษะ และให้คุณค้างไว้ตรงนั้น สักครู่ หนึ่ง สอง สาม ก่อนที่จะปล่อยมันออกไป ขณะนี้ คุณกดค้างไว้ สักครู่ ผ่อนออกช้าๆ พลังงานนี้จะติดตามความสนใจของคุณค้างไว้ สามวินาที ให้รับรู้ถึงพลังงานจักรวาล สามวินาที หนึ่ง สอง สาม แล้วปล่อยออกช้าๆ และนะและในขณะที่หายใจออก ให้คุณผ่อนคลาย เบาสบายโล่ง ไม่ให้คิดอะไรทั้งนั้นนะคะ ให้คุณเริ่มรู้สึกว่าสนามพลังงานบริเวณตรงกลางหน้าอกของคุณนั้น ได้แผ่พลังงานครอบพื้นที่ บริเวณกว้างทั้งหมดภายในจักรวาล เราจะเชื่อมต่อพลังงานจักรวาล พลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมดจะอยู่ตรงสนามพลังงานหน้าอกของคุณ ให้คุณรับรู้ถึงพลังของอวกาศ ดวงดาว ล้อมรอบตัวคุณ ล้อมรอบลำตัวของคุณ ส่วนบนและส่วนล่างของคุณในพื้นที่ ในขณะนี้ของคุณ ให้คุณพักจิตสำนึกของคุณไว้ที่กึ่งกลางลำตัว โฮเอาไว้ จิตนอกสำนึก ให้อยู่ตรงที่กึ่งกลาง และให้คุณนำพลังงาน ไปยังบริเวณคอของคุณ ใช้ในห้อง ส่วนนี้ ให้คุณทำได้ตอนนี้รู้สึกว่า คอของคุณกินพื้นที่มากที่สุดแค่ไหนในจักรวาล ให้โฮไว้ค่ะ ให้ลำคอของคุณรู้สึกถึง ติดต่อ โลกจักรวาล ตอนนี้ หันความสนใจของคุณไปที่คอและลำคอของคุณ ตอนนี้คุณสามารถสัมผัสได้ถึงขนาดของพื้นที่รอบๆคอของคุณ และเลยออกไป ออกไป ออกไปของคอของคุณ ให้ยกระดับการรับรู้ของคุณไปที่ศีรษะของคุณ ศูนย์พลังงานในแกนกลางสันหลังและลำตัวของคุณได้แผ่ขยายเพิ่มพลังงานไปเรื่อยๆ ให้รู้สึกว่าอยู่ในจักรวาล อยู่ในอวกาศ และรับรู้ถึงระดับเสียง ระดับเสียงภายใน จิตใจที่ต่อในอวกาศของคุณ เมื่อคุณรับรู้ ให้คุณพักการรับรู้ไว้ ที่ด้านหลังกะโหลกศีรษะของพวกคุณ คุณจะรับรู้ถึงพลังงาน ระดับเสียงของจักรวาลขึ้นที่ด้านหลังศีรษะของคุณ พลังงานของจักรวาลนั้น เบา จิตนิ่ง เมื่อคุณพักจิตสำนึกของคุณในจุดศูนย์กลางศีรษะแล้ว คุณรู้สึกถึงพลังงานของการรับรู้ในพื้นที่ในร่างกายของคุณทั้งหมด ศีรษะของคุณจนถึงด้านล่างสุดของปลายเท้าของคุณ ตอนนี้คุณได้เข้าสู่สภาวะจิตใต้สำนึกข้างในตัวตนของคุณแล้ว ของการเป็นพื้นที่ในอวกาศ และเวลาไม่มีอยู่จริง ตอนนี้เวลาในจักรวาลไม่มีอยู่จริง จากใครสักคนไปถึงจนไม่มีใครเลยในจักรวาล ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่สภาวะที่เป็นไปได้ ดำดิ่งสู่สิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่ไม่รับรู้ เป็นสถานที่เดียวที่จะตั้งโปรแกรมจิตใหม่ให้กับตัวคุณเอง สิ่งที่เหนือธรรมชาติ เริ่มเกิดขึ้นแล้ว ความเป็นไปได้ทั้งหมดในสิ่งใหม่ ให้เกิดขึ้นกับคุณทั้งหมด ตัวตนใหม่ ร่างกายใหม่ จิตใจใหม่ที่สุขสมบูรณ์ที่สุด อวัยวะภายในใหม่ ให้คุณตั้งโปรแกรมใหม่ทุกอย่างทั้งหมดในร่างกายของคุณ สมองอัจฉริยะ เซลล์ประสาทใหม่ทั้งหมด กระตุ้นความรับรู้ความเป็นอัจฉริยะตัวตนใหม่ของคุณทั้งหมด ให้คุณตั้งจิตสำนึกโปรแกรมใหม่เข้ามา แทนร่างกาย แทนจิตใต้สำนึก แทนจิตนอกสำนึกของคุณใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร มาจากไหน ตอนนี้จิตใต้สำนึกตัวตนของคุณรับรู้แล้ว ว่าคุณเป็นคนใหม่ทั้งหมด หัวใจอันใหม่ของฉันสมบูรณ์แบบแล้ว ระบบเลือดภายในร่างกายใหม่ทั้งหมดของฉัน ไหลเวียนดีทั่วร่างกายตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ใหม่แล้ว เส้นเลือดดำ เส้นเลือดแดงทั้งหมด เชื่อมต่อพลังงานที่ดีและแข็งแรงที่สุด ปอดของฉันแข็งแรงที่สุด หายใจรับรู้ออกซิเจนได้มากที่สุด หายใจได้ทั้งอวกาศ ล่องลอยลงไปสู่แกนลำตัวไขสันหลังทั้งหมด เราได้รับกระดูกไขสันหลังใหม่ทั้งหมดแล้ว เซลล์ทุกเซลล์ขาต่อยืดยาวเชื่อมสัมพันธ์ทั้งหมดตั้งแต่สมองจดปลายเท้า อวัยวะทุกส่วนตับของคุณ คุณได้ตับใหม่แล้ว ตับของคุณที่มีพลังและทรงคุณค่าที่สุด ตับอ่อน ไตของคุณทั้งสองข้าง สมบูรณ์ที่สุด ลำไส้ของคุณ กระเพาะอาหาร กรวยไต ถุงน้ำดี กระเพาะปัสสาวะ อวัยวะภายใน อวัยวะทั้งสืบพันธุ์ทั้งหมด รวมถึงผิวหนังใหม่ คอลลาเจนใหม่ ผมใหม่ ศีรษะ หนังศีรษะ ผิวหนังใหม่ เล็บ ขน ทุกสิ่งในร่างกายของคุณเกิดขึ้นใหม่แล้ว ให้คุณตั้งโปรแกรมนี้กับตัวตนของคุณใหม่ สองนาทีให้คุณ manifest ทุกอย่างค่ะ ให้จิตใต้สำนึกตั้งโปรแกรมไว้ สองนาที ปุ๊กกี้จะปล่อยไว้ สองนาทีค่ะ โปรแกรมใหม่จัดระบบภายในร่างกายของคุณใหม่ทั้งหมด ปิดสวิตช์โปรแกรมเก่าทิ้งไป ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรมา ตอนนี้ไม่มีโรคใดๆทั้งสิ้นที่จะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว คุณได้รับพลังงานใหม่ทั้งหมดที่ดีที่สุด จิตวิญญาณใหม่ พลังงานใหม่ๆให้คุณเริ่มต้นพลังงานใหม่ที่ดีที่สุด ตอนนี้เวลาของจักรวาลจะส่งลงมาให้คุณนั่งในท่าที่สบายที่เดิมที่สุด ให้คุณผ่อนคลายในร่างกายใหม่ของคุณ และลงมานั่งในที่ที่สบายที่สุด ผ่อนคลาย หายใจเข้าลึกๆ ผ่อนออกเบาสบายที่สุด ตอนนี้ทุกๆคนได้ร่างกายใหม่ที่อุดมสมบูรณ์แล้ว ต่อจากนี้ให้ทุกคนร่วมกันส่งภารกิจภัยพิบัติ โดยนำสมาธิติดต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์